โบยมันหยังนี่ ทอดขาขี้คันคาก ทอดขาขี้คันคาก กับทอดปลานิ่น มันเป็นปลานิ่นปลาอย่างก็ละปลาคอปลาคอแดดเดียว ปลาคอแดดเดียวกับขาขี้คันคากโบยหิมะบาดทีนี้มาเปิดพิสดารโบยโบยเบิ่งขามัน เบิ่งขามันให้เบิ่งคักๆเห็นบ่ โอ้ยกรอบคักพุ่นน่ะขาขี้คันคากคักๆเลยนี่ที่บอกให้ เลิศสะแมนแตนเลยหิมะบัดทีนี้มาลุยพี่น้อง จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่มื้อนี้ฉันพูดจะมากินอีหยัง วันนี้ยายภูจะมากินข้าวเหนียวกับไอ้ปลาปลาไอ้หยังก็ล่ะปลาปลาอย่างน้อยนี่เนาะอันปลาขอปลาขอปลาขอย่างปลาขอแดดเดียวทอดแล้วก็มีอ่า หยังก็เลยเพิ่นเอิ้น ขี้คันคาก ขี้คันคากขาขี้คันคากทอดไหมเลือดมันจะนั่นอยู่ไหนล่ะมาเอาขาใหญ่ๆขาขี้คันคากทอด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 เลิศสมันแตนเลยค่ะของหายากนะคะอาหารสวรรค์นะคะของหายากมากๆเลยนะคะอยู่ไหนอะไม้ไม่ใช่ไม้อันนั้นนะผ้าขี้ริ้วห่อทองยายชมพู ผ้าขี้ริ้วห่อทองยายชมพูก็ขาดลุ่งลิ่งแล้ว <laughs> ไม่เอาทิ้งคุณสามีบอกว่าเอาทิ้งได้แล้วไม่เอาทิ้งไหม ถ้าคุณเอาของฉันทิ้งฉันจะโกรธคุณ <laughs> ฉันจะให้คุณนอนนอกห้องบอกสามีอย่างนี้คุณสามีก็เลยไม่เอาทิ้งนะคะ <laughs> แล้วก็ยายภูจะมากินอย่างนี้ไตปลาคั่วสุกรสจัดจ้านโบยพร้อมทานไตปลาคั่วสุกรสจัดจ้านพร้อมทานทานไล่เลยนะคะจะเอาไปอุ่นก็ได้จะเอาไปไม่อุ่นก็ได้ แต่ยายภูไม่อุ่นยายภูจะกินแบบนี้เลยเห็นไหมกินแบบว่านี้แหละ เป็นรสจัดจ้านไงรสเข้มข้นไงไหม มันจะมีรสเข้มข้นมีรสไม่เผ็ดไหมมีรสอีแตนไหมรสอีแตนรสตุ๊กตุ๊กรสเก๋งไหมดีอีอย่างก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถอ่ะอย่างก็เพื่อนเอิ้นอ่ะอ่า อย่างก็มาสดีเบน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  เห็นไหมเลือดฉันแต่เลยตกใช่เนาะ นี่ เลือดมันแต่อันนี้เป็นแบบว่าไตปลาคั่วกิ้ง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 โอ้ไม่ใช่คั่วกิ้งไตปลาคั่วสุกรสจัด นี่ครัวไทยไทยไทย ทู ยู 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 เพิ่นเป็นพี่น้องกันแอดไปหาท่านเลยนะคะครัวไทยไทยไทย ทู ยู เพิ่นเป็นพี่น้องกันเพิ่นจะมีสองช่องช่องหนึ่งครัวไทยไทยและอีกช่องหนึ่งเป็นไทย ทู ยู นะคะเพิ่นส่งฟรีทั่วโลกนะคะแอดไปหาท่านนะคะไปสอบถามราคารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างกับท่านนะท่านขาย ท่านขายแบบว่าขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะมีอาหารอร่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาช้อนแป๊บหนึ่งพูดก็พูดเอาช้อนมาทำอะไรมันไม่มีน้ำแกง <laughs> เอาช้อนมาเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอาหารน่ะอาหารเพื่อนน่ะอร่อยมากเลยเนี่ยเป็นไตปลาคั่วกิ้งเนี่ยเห็นไหม เป็นปลาอย่างปลาซาบะบ่เนี่ยปลาซาบะปลาซาบะ เห็นไหมตินใหญ่ๆตินใหญ่ๆเลยเห็นไหมจะให้ดู ติ่งปลาสบะติ่งใหญ่ๆเลยนะคะอร่อยมากจะบอกให้ไตปลาคั่วกลิ้งไตปลาคั่วสุกคั่วสุกแล้วแต่ถ้าแบบว่าจะอุ่นก็ได้นะแต่ยันภูไม่อุ่นแบบว่ามันแบบว่ามันอยู่ในถุงไงอืมมันเรากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไงขอดูดมือหน่อย อืมมันแซ่บมันนัวอืม เข้ากับพริกแกงมันสุดยอดเลยเนี่ยไตปลาคั่วกลิ้ง ไปสั่งนะอืมอร่อยไม่ไม่ต้องปรุงอะไรไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยถึงจะอุ่นก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยถ้าคนไหนได้กินแล้วจะรู้รสชาติแบบว่ารสชาติดีมากรสชาติอร่อยรสชาติแบบ อาหารไทยๆเราเลยบุยเลิศจะเป็นกันเลยค่ะอาหารปักใต้อืมอาหารปักใต้ของแท้ยายภูเคยไปอยู่ใต้ไงภูชอบอาหารปักใต้อาหารปักใต้ทุกอย่างยายภูชอบหมดอืมไหมแต่ขออย่าให้เผ็ดมากแต่อันนี้เป็นเผ็ดเข้มข้นกินกับข้าวเหนียวกับผักนี่อร่อย มันเผ็ดแล้วเราก็ไม่ต้องไปกินโป่มถ้ากินโป่มแล้วมันจะเผ็ดมากเราก็กินแบบว่าพอหายพอดีไงเห็นไหมนี่ก็ข้าวเหนียวอุ้ยลืมบอซูนะ ข้าวเหนียวขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียว แกงไตปลาคั่วกลิ้งกิ้งกิ้งกินกับข้าวเหนีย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 วค่ะ คางคกทอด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 ปลาขอแห้งทอดทอด เพียงเป่ากระทะมหานิยมไม่ลืมตัวละเชียบโชคดีจากพี่น้องสุขุสุขคน น้ำบริสุทธิ์ผุดผ่อง ด้วยสแมนแตนเลย ให้ดู ดูดูให้ดีเห็นไหมไตปลาคั่วกลิ้งแล้วก็ขี้คันคากทอด ขี้คันคากทอดทอดขี้คันคากทอดค่ะ ขามันขาขี้คันคากทอดแล้วก็ ปลา ปลาอะไรนะ ปลาเนี่ยนะปลาขออืมปลาขอย่างปลาขอปลาขอแดดเดียวปลาขอแดดเดียว ตรงนี้วางไว้นี่อ่ะวางไว้นี่มันเลิศค่ะมันเลิศ นี่คุยเลยค่ะอืมเลิศสมันจันเลย เป็นปลาซาบะ อืม น้องอันแซ่บ ไปฟังกันเด้อ ครัวไทยไทยไทยทูยูอืม แซ่บ อืมอืม เลิศ ก็เป็นภาษาไทย เข้าไปในเฟซบุ๊ก เข้าเฟซบุ๊กปุ๊บกดเลย search หาเลย ครัวไทยๆอืมก็สิเห็นแล้วนี่ขันอยากขับไปเบิ่งทุกทุกอ่าไทยทูยูกับไทยทูยูอืมทูกับตัว ตัวอย่างละทูตัวที่เรากับตัวยูเห็นปะ <laughs> ทูอืมทูทูยูนะอืมหรือสิเขียนเป็นภาษาไทยมันก็ขึ้น <coughs> โอ้ยแล้วสิสมัครเบ้าเลยสมัยแต่ในคน มันเป็นแบบนั้นพริกแกงไหมพริกแกงมันขึ้นมาบางทีเบ้าหอมฉุนถั่วเฮียนเลย อืมเป็นไง แบบ ขี้ขันทากทอด คางคกทอด อีสานบอกขี้คันคาก คนไทยบอกคางคกโบ้เลยแต่ไม่แต่นะ อืม อืมกรอบอร่อยมาก คือเนื้อไก่ อืมเปิดพิสดาร เมียฝรั่งออสเตรเลียเปิดพิสดารดอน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  มีแฟนคลับถามว่า เลยใส่สมัคร รักเขาเยอะเบ้ามามาบอกปากกึกตัวเนาะ มา ให้เบ้าได้เห็นมัน เห็นว่ามันแสบเนาะ แฟนคลับถามว่าน่ะ อยู่ออสเตรเลียที่ยายอยู่ล็อกดาวน์ไหมบอก สมัยก่อนล็อกดาวน์ล็อกสองเทีย โควิดล็อกสองเทีย เดี๋ยวนี้ เพิ่นกลับแบบว่า บ่ล็อกดอกตะกี้ก็บ่โควิดหมดแล้วเด้บ่ได้ก็เปิดโควิดหมดแล้วเพิ่นเลยเปิด พอเปิดแล้วบัดนี้ มีครอบครัวหนึ่งอยู่ในเมลเบิร์นน่ะเพิ่นไปซิดนีย์เพิ่นมาจากซิดนีย์ เพิ่นติดโควิดมาจากซิดนีย์ เดี๋ยวนี้ประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วที่เมลเบิร์นนะติดโควิดแต่ว่าเพิ่นถึงบ่ล็อกดาวน์ แต่ว่าเพิ่นถึงบ่ให้คนไปทางซิดนีย์ บ่ให้คนเมลเบิร์นน่ะไปทางซิดนีย์บ่บ่ให้ทางซิดนีย์มาเมลเบิร์น แต่ว่าไปไสได้นอกจากออกจากขอบเขตบ่ได้ เป็นจังทั้งซิดนีย์มันระบาด ทั้งซิดนีย์มันระบาดคัก เลือดแต่แม่แต่นะ แล้วมีแฟนคลับเขียนคอมเมนต์มาด่า คริสต์มาสไม่เห็นมีต้นคริสต์มาสเลยครอบครัวทำไมทุกข์ยากปากเปียกปากแห้งแท้ขนาดคริสต์มาสยังไม่มีต้นคริสต์มาสเลย ว่าขับคนไหนเนาะ บ่แม่น จังสั่นอยู่ ที่เฮาบ่เฮ็ดต้นคริสต์มาสเพราะเฮาบ่มีเด็กน้อยอืมลองให้ยายผู้มีหลานมึงรู้หรออืมน้องจังชายกับน้องจังชายแต่งงานยายผู้มีหลานยายผู้ก็สิเฮ็ดต้นคริสต์มาสอ้อมเฮียนเลย บ่เกี่ยวกับทุกข์กับรวย คันเพิ่นมีเด็กน้อยเพิ่นก็เฮ็ดต้นคริสต์มาสอืมคันเพิ่นบ่มีเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ต้องเฮ็ดหรือสิเฮ็ดก็ได้แล้วแต่คันบ่ขี้คร้านอืมแต่ยายผู้ขี้คร้านไงอืม ยายผู้ขี้คร้าน ต้นคริสต์มาสทุกต้นก็ไม่มีบ่มีเลย ต้นคริสต์มาสอยู่หน้าบ้านข่อยของแท้เลย อยู่หลังบ้านในสวนมีสองต้นของแท้บ่ต้องไปเฮ็ดยาก ปลูกไว้ตลอดปีตลอดแล้ง ใหญ่คักแล้ว ปลูกได้สิบกว่าปีแล้ว อยู่หน้าบ้านไปเบิ่งเด้อต้นคริสต์มาสบ่มีจังได ตลอดปีตลอดแล้ง พี่น้องมันแซ่บ ตาปลาคั่วกลิ้ง เลือดมันแต่นะ ที่คันคากทอดอืม คุย นี่คุยร้านสิมืด กินป้มร้านมืด อืม จะพอจะไหม อืม อืมแซ่บ ปลาคอ ปลาคอนี่ซื้อมาจากสปริงเวลซื้อมาจากร้านปลาไผ่อืม อืมซื้อมาจากร้านปลาไผ่ ไม่ว่าถอดเกล็ดออกดิ เกล็ดมัน มันกรอบ ลองกินเกล็ดเหมือนกันนะ อืมเกล็ดไม่กินได้จ้ะ คำเตือนแค่ไม่ดีห้ามกิน อร่อยมาก ไตปลาคั่วกลิ้งกิ้งกิ้งกิ้งอร่อยมาก แล้วแต่สร้างมา แล้วจิตสมัครอะไรก็ได้อืมอืม ลืมแอดไปหาเพื่อนเถอะ ไตปลาคั่วกลิ้ง ปลาซาบะ ตีนใหญ่ตีนหลวงมันแซ่บแบบว่ารสชาติแบบปักใต้เลยไหมจ๊ะไตปลาไตปลาคั่วมันบอกคั่วกลิ้งบอกไตปลาคั่วสุกอืม ไตปลาคั่วสุก อืมนะรสเข้มข้นอืม รสแบบเผ็ดปานกลางกับมี่ถ้าจะยินเป็นรสเข้มข้นเผ็ดๆนะนะ อืมเลือดจะเหมือนกันนะ อืม พอจะมาแซ่บ อืม แซ่บพอแซ่บพออืม อืม วันนี้วันนี้อ่ะ อืม บอกกันเดี๋ยวมองเห็นเลย อันนี้ก็แซ่บ ขี้กันขากทอดอืม เปิดพิสดารขี้กันขากทอดโบ้ยเลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ย ยอดตะเลียกับมีเด้ออืม จะบอกค่ะ หากินง่ายอยากกินอย่างไรกินมืด อืม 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 รส กับมันจันอืม อากาศร้อน เขาอิ่มแล้วนะ ส้มไม่ไปขับรถเล่นอืม อากาศมันดีช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าร้อนไม่หน้าหนาว มันนี่ฝนมาตก ไปขับรถอืม กินลมชมวิวอืมโอ้เผ็ดแห้ง มันแสบ รสชาติปักใต้ อืม โอ้ก็บอกคนใต้นี่เพิ่นกินเผ็ดกับอีสานบ้านเฮาเด้เนาะ อืมถ้าผู้ใดอยู่ใต้สิฮู้ อีสานบ้านเฮานี่ว่าเผ็ดแล้วนะ ไปทางใต้นะโอ้สมัยที่ยายผู้ไปกรีดยาง ไปอยู่กับในหัว อืม ไปกรีดยางในหัวเฮ็ดกับข้าวเมียในหัวน่ะเฮ็ดกับข้าวมาให้กิน เป็นลูกน้องหนูเนาะไปเฮ็ดกับข้าวกินเนาะอืมโอ้เผ็ดแห้ง เผ็ดเผ็ดแต่ก็แซ่บอืม อืม อาหารภาคใต้กวางสิแซ่บเนาะเพราะมันใช้เครื่องเคียงหลายอืม คนใส่ขิงใส่ข่า ใส่ตะไคร้อืม ใบมะกรูด หอมแดงหอมขาวมันมีแต่แนวเผ็ดๆไอ้บัดนี้หอมแดงหอมขาวให้เผ็ดอืมกระเทียมกับเผ็ด ขิงกับเผ็ดข่ากับเผ็ด ตะไคร้กับเผ็ดบัดนี้มาร่วมกันบัดนี้ใส่พริกป้อมโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันละแซ่บมันละเผ็ดมันเข้ากันอืม มันก็เลยเผ็ดไงมันบ่เป็นบ้านเฮา บ้านเฮากับข้าวส่วนมากนี่สิบ่ใส่แบบคือเพิ่นใส่อยู่กับแต่บ่ใส่คือกันเครื่องเคียงคนละอย่างเนาะ ใส่ปลาแดกปลาจอม พริกเกลือ สิบ่ค่อยใส่อั่น ข่าใส่ขิงอืม อาหารอีสานกับอาหารภาคใต้มันคนละอย่างกันเนาะอืม แต่ถ้าคนไหนไปอยู่ใต้นะสิกินเป็นอืมแซ่บติดใจแบบนี้อืม อืม ฮ้อน เฮียใจเฮียสะอืม อืม ลืม อืม อืม เลิศ เลิศ อืม เขาอึ เป็นคนที่กินข้าวหลายอืม เนาะ มันละลายเลย อืม บ่เลือดสิแม่นใจเนาะ ไม่ใช่ครับบอก กินเยอะขนาดนี้ผัวเลี้ยงไหวเหรอ ยังไหวอยู่มัน ผัวบอกว่า ปันหยันไม่บักขาม ทอดกรอบไร กรอบ ปลาคอ ผัวว่ากินไปเลยอยากกินหยังอืมไปให้ยังให้ไปเลย ก็อย่าไปเล่นการพนันอืม อย่าไปเฮ็ดของบ่ดีอย่าไปเฮ็ดของผิดกฎหมายอืมแค่กินบ่หล่มจมดอกพ่อใหญ่บางสิกินปลาหลุด อืม เลือดเหมือนกันเลย อืม อืม พ่อใหญ่บอกว่า ตั้งแต่เกิดมา บ่เคยผู้ใดกินหล่มจมเพิ่นว่า หล่มจมไม่แบบว่าไปเล่นบัตรการพนัน เฮ็ดของบ่ดี ชีวิตก็ตกต่ำล่มจม ก็กินกินไปเลย เพราะว่าแฮ่งกินแฮ่งเจริญแฮ่งใหญ่ไปหนาบางสิอืมพ่อใหญ่น่ะ อืม เลิศ ขี้ขันขาก ขี้ขันขากทอดกรอบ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 